เรื่องที่สองผมมาอัปเดตสถานการณ์เรื่องการ ประมูล ใบอนุญาตรอบนี้เขาใช้คำว่าใบอนุญาตในสิทธิวงโคจรดาวเทียมฮะ อย่างที่พี่น้องรับทราบนะครับว่า สัมปทานดาวเทียม เกิดขึ้นมาสามสิบปี มันกลายเป็นสัมปทานผูกขาด วัตถุประสงค์ของสัมปทานดาวเทียมในอดีตที่ผ่านมาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งกำลังจะหมดอายุในวันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยรอมาสามสิบปีฮะพี่น้อง วัตถุประสงค์ของการมีดาวเทียมในอดีตที่ผ่านมาเรามาเน้นเพื่อการสื่อสาร ในประเทศฮะ แต่เนื่องจากว่ามันก็เกิดการตุกติกการทุจริตเกิดขึ้นกลายเป็นดาวเทียมนั้นไปใช้ในเชิงพาณิชย์ ซึ่งมันนำไปสู่สัมปทานผูกขาดดาวเทียมมาสามสิบปีที่คนไทยทุกคนต้องรอคอย พี่น้องครับผมเชื่อนะครับว่าการผูกขาดใดๆเกิดขึ้นก็แล้วแต่สุดท้ายประชาชนเสียประโยชน์ แต่ถ้าเปิดให้มีการแข่งขันหรือรัฐเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ผมว่าประชาชนจะได้ประโยชน์มากขึ้น ผมมองว่าการผูกขาดมาสามสิบปี โดยเฉพาะในยุค อนาคตแม้แต่ปัจจุบันก็คือยุคของอินเทอร์เน็ตยุคของ ไอ โอ ที Internet of Things หรือว่าภาษาใหม่อาจจะใช้คำว่า Intelligence of Things ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต และในอนาคตเนี่ยมันจะเป็น ห้าจี หกจี เนี่ยดาวเทียมยังมีความจำเป็น ในเมื่อเรารอมาสามสิบปีการผูกขาดกำลังจะจบแต่กสทช.กระทรวง ดี เอส จะนำไปสู่การผูกขาดของเจ้าใหม่อันนี้อันตราย ผมย้ำกับพี่น้องทุกท่านย้ำกับส่วนราชการผู้เกี่ยวข้องข้อมูลที่ผมได้มีการพูดคุยกับนักวิชาการทางด้านดาวเทียมเขายืนยันนะว่า ยิ่งในระบบ ห้าจี ที่กำลังจะเกิดขึ้นท่านนำไปสู่การผูกขาดดาวเทียมซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการกระจายสัญญาณ ห้าจี เราก็จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตราคาแพงและอินเทอร์เน็ตเป็นเป็นความจำเป็นพื้นฐานของประชาชนนะทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าโดยสาร ค่าค่าโดยสารรถยนต์ประจำทางค่าโดยสารรถไฟฟ้าหรือค่าโดยสารรถไฟพื้นฐานอันนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานที่รัฐต้องมีหน้าที่ทำให้ถูกนะเราไปคิดอย่างอื่นให้แพงแต่การที่คุณรัฐบาลนำไปสู่การผูกขาดหรือกระทรวง ดี เอส ร่วมกับกสทช.นำไปสู่การผูกขาดอันนี้อันตรายกับประชาชน ข้อมูลล่าสุดย้ำกับพี่น้องนะครับว่า ดาวเทียมจะหมดอายุสิบกันยายนหลังจากผูกขาดมาสามสิบปี มีทุจริตเยอะแยะฮะและมีการแปลง การใช้ดาวเทียมเพื่อการสื่อสารภายในประเทศเป็นการใช้ดาวเทียมเพื่อการธุรกิจและทำให้ทุนผูกขาดเก่าร่ำรวยมานาน และวันนี้พี่น้องรับทราบนะครับว่าทุนผูกขาดเก่ากำลังแตะมือกับทุนผูกขาดใหม่ เพื่อกำลังจะมาสัมปทานดาวเทียมในหน้าใหม่แต่บริษัทเดิม ล่าสุด ไทยคม ได้ส่งบริษัทลูกนะฮะ เตรียมเข้ามาประมูลก็คือชื่อบริษัท ที ซี Connect ชื่อบริษัท ที ซี Connect ที ซี ก็คือไทยคม เพื่อจะเข้ามาประมูลแต่เนื่องจากว่ามันไม่มีการแข่งขัน กลายเป็นผมใช้ว่าบริษัทในเครือไทยคมเท่านั้นที่มาเตรียมจะเข้าร่วมประมูลเพื่อขอรับสิทธิ์ใบอนุญาตแค่บริษัทเดียว แต่ปรากฏว่าถ้าบริษัทเดียวเนี่ยทางขณะนี้กสทช.เองก็ได้มีการเลื่อน ให้มีการดำเนินการขั้นตอนใหม่และไปประมูลนู่นเลยครับไปวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสิบสี่ ที่จะถึงนี้แต่ผมย้ำให้พี่น้องเห็นภาพหลังจากที่มีการเริ่มดำเนินการเนี่ยตัวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส คุณชัยวุฒิได้มีการทำหนังสือไปที่กสทช.จะขอเลื่อนไปก่อนเพราะบอร์ดกสทช.ชุดนี้หมดอายุกำลังสรรหากสทช.ชุดใหม่ แต่ปรากฏว่าบอร์ดกสทช.ชุดเก่าเขาเขาไม่สนใจเขาจะเดินหน้าต่อ ผมกังวลนะครับพี่น้อง ผมกลัวทั้งสององค์กรนี้เล่นปาหี รัฐมนตรีกระทรวง ดี เอส ก็เล่นปาหี่กับกสทช.เพื่อมาหลอกลวงพี่น้องประชาชน และผมไม่เข้าใจว่าทำไม ในเมื่อดาวเทียมมันเป็นสัมปทานผูกขาดทำไม ใจผมเนี่ยอยากให้รัฐดำเนินการเอง ถือโอกาสดึงกิจการดาวเทียมเข้ามาเป็นของรัฐแต่ พวกเราก็ไม่ไว้วางใจรัฐนะฮะ เพราะว่ารัฐก็อาจจะไปเอื้อประโยชน์ หรือตุกติกขึ้นมาไปหาผลประโยชน์ส่วนตัวและมีการทุจริตเกิดขึ้นแต่สิ่งที่วัดใจรัฐได้ดีที่สุดก็คือการลดค่าอินเทอร์เน็ตฮะ เพราะวันนี้ผมได้รับแม้แต่เราเองเราใช้เรารู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตแพง คือพวกเราอาจจะใช้แพงจนชินฮะแต่ถ้า เป็นของรัฐหรือเปิดให้มีการแข่งขันนะผมเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตน่าจะถูกลงกว่านี้ ฉะนั้นวันนี้เรียนให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับในเรื่องของดาวเทียมยังไม่จบกสทช.ยังเดินหน้าแม้รัฐมนตรีท้วงติงแต่ผมไม่แน่ใจเขาเล่นปาหี่กันหรือไม่ และที่ผ่านมามีบริษัทเครือไทยคมบริษัทเดียวเท่านั้นที่เข้ามาร่วม ในการประมูล เพราะว่ากสทช.ก็เป็นกำหนดคุณสมบัติว่าจะต้องมีประสบการณ์ในเรื่องดาวเทียม ซึ่งผมเคยท้วงติง สมัยสามสิบปีที่แล้วยุคนั้นประเทศก็ยังไม่เจริญเท่านี้ คุณทักษิณไม่มีประสบการณ์ดาวเทียมยังบริหารไทยคมได้เลยงั้นนับภาษาอะไรวันนี้ทำไมคุณไม่เปิดกว้าง เอาแค่บริษัทที่มีประสบการณ์ในกิจการโทรคมนาคมผมว่าเขาก็บริหารดาวเทียมได้ ผมไม่แน่ใจพวกท่านกำลังเล่นตุกติกหลอกลวงประชาชนหรือไม่ ก็ขอให้พี่น้องติดตามนะเพราะ ในความเห็นส่วนตัวผม สาธารณูปโภคสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ประชาชนต้องใช้บริการไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ควรจะแพงมันจะต้องถูกฮะเพราะวันนี้พี่น้องเชื่อไหมครับประเทศไทยเรามีหมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องใช้เก้าสิบสองล้านหมายเลข แล้วพี่น้องลองนึกภาพว่าค่าอินเทอร์เน็ต รายเดือนเป็นยังไงต่อปีเป็นยังไงบ้างดังนั้น รัฐจะต้องทำให้ค่าอินเทอร์เน็ตถูกลงต้องไม่ให้เกิดการผูกขาด ดาวเทียมเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังนี่คือเรื่องที่สองที่มาอัปเดตให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับทราบ